ไม่เฟี้ยวอ่ะพี่ไม่มีตีนด้วย เฟี้ยวเฟี้ยวอะ เอ้ย ใช่ไหม อะไรเดี๋ยว
เฮ้ยหายไปแล้วไม่รู้แล้วไม่อยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
<laughs> ต้องใส่ต่อไป ชอบ
เฮ้ย ฮะ แล้วคือ ได้ด้วยฮะ น่ากลัว
เอาละ
มันคืออะไรอะ
<laughs>
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ทำไมกูขยับได้
แล้วดูแม่งเดิน <laughs> ว่ายน้ำได้ดูดิ <laughs> เฮีย <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้อะแม่งหัวกะโหลกแล้วมีตีนนะคืออะไรอะอะไรวะเนี่ย
Silent. I went to silent.
อุ้ย มันน่าเกลียดอ่ะ
อ้าว
What the fuck?
เท่อะ
เอ้ยนายตามเรามาทำไม
ยังดีกว่าแฟชั่นโหดเกิน
<laughs> แหมท่านโหดเกิน
ตอบยังไง
นี่ นี่ นี่
ทำไมเป็นอย่างนี้
เฮ้ย
ไม่รู้
คนไหนวะที่ผมไปแปลงร่างเขาอะ
น่ากลัว
Hello. Hello.
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจริงนะเว้ยคนดูทำไปเล่นนะตัวละครเนี้ย เนี่ยดูหน้ามันดิ <laughs> มีมีแต่ตีนอะกะโหลกกับตีน
อ๋อฮะเนี่ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ ฮะ ไม่
ลูกหลานลูกหลาน
ใจเย็น
<laughs> หลอนแล้วเนี่ยหลอนแล้ว
I'm about to
ฮะ
ฮะ
ดูไอ้เหี้ยแล้วนี่ทำไมหัวเป็น
บุลี่เหรอ
เออ
ทำไมหัวมันฟีบอ่ะ
ไม่รู้
เท่จะตายแฟชั่นนี้
คนหนึ่งเขาแปลกประหลาดดูกูนี่กูปกติสุดแล้ว
ยืดนะพี่พี่แบบคน
อีกคนนึงอีกคนแม่งเหมือนเกิดมาจากยุคไดโนเสาร์อะ <laughs> หัวเบี้ยว
อะไรอันนี้คืออะไรอันนี้เอเลี่ยนอันนี้คนอันนี้ไดโนเสาร์ เออว่ะเอ้ยมันก็เหมือนอยู่นะ
มองหน้าไอ้หมอนไส้วะ เย็ดมา <laughs> หัวโล้น
สบายดี
นี่ลิงสแหมลิงสแหมเวลาลิงสแหมเวลาลิงสแหม
ลิงสมัยแปลงร่างกลายเป็นตัวเหี้ยอะไร โอ้ยกูกลายเป็นตัวเหี้ยเลยเนี่ยโอ้ what the fuck
หล่อเท่เลย
ทำไมเป็นตัวนี้วะ
เท่จะตาย
เยอะๆแล้วเริ่มน่าเกลียดแล้วเนี่ยตัวแม่งเยอะเกิน โอ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้โอ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้เอาเรื่องอยู่มีคนเต้นมีคนเต้น <laughs> ผมดูกี่ทีก็เครียดกับตัวละครตัวเอง
คุยได้หมดอ่ะสามคนเนี้ย
ไม่ไม่แล้วถ้าได้ทั้งสามเลย
โอ้โหอันนั้นเขาพัก
ครับครับใครใครไปแล้ว
ตัวอะไร
คือเท่ใช่ไหมล่ะ
นอนแล้วเหรอ
แค่มีตีนก็หล่อแล้วใจทุกคนสนใจเราตัวละครเรามันเท่เข้าใจ โอ้ย แกไม่รอดแน่
Did I care?
You're flat.
You're a feather.
I'm being
ตุกไว้
อุ้ยเอา
แอดมินแอดมินแอดมิน
เอาอะไรเนี่ย
เดี๋ยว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 ไอ้สัตว์
เอา
แฮกเหรอ
แฮก นี่เลยเดินหนีเดินหนี จะเดินตามทำไม อะไรเดินตามทำไม จะตามมันนะ
ดูวิดีโออยู่ อันนี้แฮกแฮกนะครับแฮกนะฮะอันนี้แฮก
อันนี้แฮกนะครับแฮกนะครับ อันนี้แฮกนะ มันคือแฮกกับพี่เนี่ย
นี่นี่
เอ้ยพี่พี่พี่ไม่เอาพี่พี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษอ่าแก้แก้นะพี่แก้แก้
อืม
เดี๋ยวพี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา พี่อ๋อโอเคโอเคพี่ขอ
เฮ้ยมึงแฮกทำไมวะมึงแฮกทำไมวะไอ้หนุ่ม
ไอ้โดนล็อกกระโปง ขี่รถหนีเลย ดิฟเลยดิฟเลยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่าเฮ้ย ลองนึกสภาพดูนะถ้าเขาบอกผมแฮกแล้วแม่งไปฟ้องในใน Discord นะอย่างจี้อ่ะ ไว้ The fuck ทำอะไรวะ เหมือนร้องเพลงคนเดียว อืม อืม นี่แหละตรงกลางสุดยอดเลยตรงนี้แหละ มันเอาแล้วล่ะ เฮ้ยอืมชื่อมันคุ้น ชื่อมันคุ้นมาก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยของกูหาย
หมัด หมัด
รีจอยเลยไอพี่ เฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่ชาย
สวัสดีครับ
ตีนใหญ่จังพี่
พอตัวเลยเท่ไหมเล็บแหลมด้วยเห็นไหมตัดเล็บไม่ได้ไม่มีมือ
อันนี้พี่ไปนอนเหรอครับ
เออเพิ่งตื่นครับเออแล้วก็เป็นเหมือนกูซ้ำไง
เห็ดไดโนเสาร์เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เอ้า เฮ้ยเขาเป็นตัวนี้
โรคติดต่อไอ้เหี้ยโรคติดต่อ
ไม่พี่ทำไงเนี่ยพี่ เป็นอย่างนี้วะ
ทำไมจะพูดเก็บแต่เสียงวะเสียงแสบหูจัดอะ
เฮ้ยพี่ครับพี่แพ้เชียร์อะไรเนี่ย
The fuck?
คุยกันลูก เขาเป็นไรเด้อ
อาบน้ำล่าสุดวันไหน
ล่าสุด
เหม็นเปรี้ยวรู้เปล่า <laughs> นายรู้เปล่าเหม็นเปรี้ยวอาบน้ำบ้างนะ อืม กินเหมือนมะนาวเปรี้ยวเชียเฮ้ย เหม็นเปรี้ยวขนาดนี้ใครยังไม่รู้ดมขนาดนี้ มีรถมีล้อด้วย เฮ้ยเสียงอะไรวะ นั่นเด็ ใครตดอะหมิ่น โอ้ยเหนื่อยละโอ้ยทำไมกะโหลกนายดูดีกว่าของเราอีก ของเราแม่งบวมจัดเลยบวมออกหลังอะ ทำไมนายทรงมันดูเท่จัง เป็นไปว่าได้ รับไม่ได้มากๆ
เขาแพร่เชื้อเขาแพร่เชื้อเพิ่ม
ดูดิกะโหลกเขาดูดีกว่าของพวกเราอีกอะ
คุณหัว คุณหัวกะโหลกเหรอ
<laughs> แล้วดูดูของพวกเราดิทำไม <laughs>
ขออย่าเปลี่ยนผมเลย
ดูของพวกเราดิ
ขอร้องอย่าเปลี่ยนผม ขอร้องผมกัดตีเลยอย่าเปลี่ยนผมนะผมขอร้อง
เหมือนเหมือนคนพิการน่ะ <laughs> ของเขาดูดีสุดแล้วดูของเราดิแม่งปูดออกข้างออกหลังหมดเลยอะ
กระโหลกยุบกระโหลกยุบ
<laughs>
ไหนไหนคุณลอง คุณลองเปลี่ยนผม
แย่จังเลยอ่ะเขาดีจังดูดีที่สุดแล้วดูดูนั่นเด่นนี่นี่ลองหันมานี่หน่อยดิหัวเป็นไรหัวบวมเชีย ดูดิ <laughs> บวมบวมข้างอ่ะ
ผมกลายเป็น
ดูของผมดิ อะไรอ่ะ
ให้ผมกลายเป็นด้วยได้ไหมครับ
ทำไม กลมเหมือนไข่เลยอ่ะ เหี้ย
เฮ้ยไปผมไปด้วยดิผมอยากเป็นเหมือนกันนะโอเคสะใจเลยพี่